นั่นแหละค่อยทำ
ปูใหญ่ขาว มัน
หวานมัน
หวานมัน
ไทย
ใช่เพชรโนนไทยเปล่าวะ
ใช่
เพจนี้ของจริง เพจนี้ของจริง รับประกัน อร่อย ซื้อกิ่งตอนไปตอนนั้น 10 แถม 5 400 กว่าบาท คุ้มแล้ว ออกปีแรกนะ เก็บเป็น 10 โลแล้วมั้งเนาะ
โอ้เป็น100 โลอยู่มา10เลย
เก็บเป็น 10 โลอะ ปีแรกนะ ต้นหัว ปีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แล้วแต่น้ำอย่างเดียว เฮ้ย
ใส่ปุ๋ยที่
ปุ๋ยขี้ไก่เหรอ ปุ๋ยขี้ไก่แต่เป็นกระสอบ เป่งเป่ง เป่งเป่งครับพี่น้อง